สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ
ฟิกฮ์ โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตา ความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่พี่น้องที่รับฟังวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้ก็มาต่อกันกับเนื้อหาเรื่องของการขออนุญาต ของผู้ที่เป็นวลีต่อเจ้าสาวนะซึ่ง ตรงนี้เองเนี่ยผมได้อธิบายคำว่าคุมถุงชนนะคำว่าคุมถุงชนที่โดยที่ผู้หญิงไม่มีปากมีเสียงไม่ได้มี ความยินยอมเลยเนี่ย อันเนี้ย ไม่ได้ เพราะมันคือพื้นฐานแรกนะครับในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน คือถ้าผู้หญิงไม่ยอมเนี่ยนิกาไปคำถามว่า <coughs> คนที่จะ คนที่จะซวยในไข่ เจ้าเจ้าบ่าวอะดิ มันไม่ไล่จับกันหน้าดูเลยเหรอ เออไม่โดดบ้านหนีเหรอ ใช่ไหม นะ จนสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นค้ามนุษย์นะอย่างเงี้ยกักขังหน่วงเหนี่ยวใช่ไหมเดี๋ยวโดนข้อหาเยอะเลย แต่นี่แต่งงานเนี่ยแต่งงานมันก็ต้องเป็นมีความสมัครใจและความยินดียินยอมเนาะ นะเมื่อกี้เลยก็เออในตอนที่แรกก็เลยบอกว่า เออ ศาสนา จึงห้ามบังคับสตรี นะครับในเรื่องของแต่งงานไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่ผ่านการแต่งงานมาแล้ว หรือไม่เคยผ่านการแต่งงานก็ตาม บังคับเธอให้แต่งงานกับคนที่เธอ ไม่ปรารถนาด้วย เออไม่ได้ นะ การดำเนินการแต่งงาน เธอก่อนที่จะขออนุญาตเธอนั้นถือว่าการแต่งงานนั้นไม่ถูกต้อง เขาเรียกว่า ไม่ได้บอกไม่ได้ฮึไม่ได้อื้อกับเจ้าสาวเลยลูกสาวเลยสมมุตินะกับกับ สตรีเลย อยู่ดีเปิดประตูมานะอ่ะนี่สามีเธอนิกาไปแล้วเมื่อกี้ที่สุเหร่า งง <laughs> ช็อก ใช่ไหมมันมันไม่ได้มันต้องบอกต้องกล่าวกัน เออใครล่ะชื่ออะไรอย่างไรนะเป็นลูกเต้าเราใครอย่างไรเนาะ เออ เธอมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องให้ยกเลิกการแต่งงานนี้ได้คือทำให้การแต่งงานนั้นโมฆะใช้ไม่ได้ หรือการแต่งงานนี้ อ่า หรือการแต่งงานเป็นโมฆะอันเนื่องจากผู้ปกครองคือวลีของนางเนี่ยบังคับงานแต่งงานบังคับให้แต่งงาน มาดูหลักฐานนะครับ รายงานจากอิบนุอับบาส รอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะ บอกว่าไง ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อัสซัยยิบุอะฮักกุบินัฟซิฮามินมินวะลียิฮา หญิงที่ผ่าน หญิงที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วเนี่ยนางมีสิทธิ์ในตัวเอง ในตัวของนาง กว่าผู้ปกครองของนาง เอาใหม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังไอ้คำว่ามีสิทธิ์มากกว่าผู้ปกครองคืออะไร วัลบิครุ นะตุสตะซะนุฟีนัฟซิฮาวะอิซนุฮา วะซุมาตุฮา และหญิงที่ยังสาวอยู่ตรงนี้ก็หมายถึงหญิงโสด ไม่เคยผ่านการแต่งงานมาเลย อยู่อ่าต้องอยู่ต้องขออนุญาตนางในเรื่อง ของการของตัวเอง ขอโทษทีต้องขออนุญาตนางในเรื่องของตัวนางเออ และการอนุอนุญาตของนางก็คือการนิ่ง การ ได้รับการยินยอมก็คือการนิ่ง ส่วน หญิงม่ายเนี่ย วลีเป็นเพียงแค่ผู้ดำเนินการในการแต่ง นะคือมันจะต่างกันนะ <coughs> หญิงที่ไม่เคยผ่านการแต่งงานเนี่ยยอ เป็นคน ป๋าเนี่ยก็จะเป็นคนที่บอกลูกดีไหมลูกคนนี้เอาไหมคนนี้มาขอ เพราะโดยปกติ <coughs> เพราะโดยปกติเนี่ย <coughs> หญิงที่ โสดเนี่ยเขาจะมีความ มีความเขินอายที่มากกว่า เดี๋ยวบอกแบบนี้ปั๊บเดี๋ยวก็บอกว่าเอ๊ะอาจารย์ไปว่าคนม่ายหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้ว่า เออคนที่เป็นม่ายเนี่ยเขาถือว่า เข้าเรื่องไว้อะพี่น้องเอ้ย ใช่ไหมมันไม่ต้องอ้อมเยอะ เพราะว่าเขาเคยผ่าน การมีชีวิตคู่มาแล้วเขาดูออกเนี่ย ว่า ลักษณะแบบนี้เนี่ยที่เข้ามา หาเขาเนี่ย เป็นลักษณะแบบไหนอย่างไร อ่าแต่บางทีหญิงที่ ไม่เคยผ่านการแต่งงานมาเนี่ย บางทีดูไม่อะไร <laughs> ดูไม่ออกหรอก ก็คิดว่ามันคงไม่มีอะไรยังไง ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้เองเนี่ยศาสนาจึง ระบุเอาไว้ว่าหญิงที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วเนี่ย เธอก็ถือว่ามีประสบการณ์พอสมควร การ ที่เธอจะ เลือก สามีของเธอ เธอจึงมีสิทธิ์มากกว่าผู้ที่เป็นวลีวลีก็คือดำเนินการแต่งแต่ถามวลีจะเลือกให้ได้ไหมได้ เลือกได้ไม่มีปัญหา เพราะว่าต่างคนก็ต่าง อยากจะให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับ ความดีงามทั้งคู่นั่นแหละ สมมุตินะ ไอตอนแต่งคนแรกเนี่ย ย่อแต่งให้ ถูกป่ะ พอหลังจากนั้นอยู่กันไปอยู่กันมาไม่รอดพอไม่รอดเสร็จปั๊บ ก็เลิกกันไป ย่อเสียไปแล้ว คราวนี้ตำแหน่งวลีเนี่ยก็กลายมาเป็นพี่ชายคนโตละผู้ชายคนโตมีความรู้ศาสนานี่ พี่ชายคนโต เจอคนที่ดีเหมาะสมจะมาบอกกับไอ้น้องสาวที่เป็นม่ายอยู่ได้ไหมได้ แต่ถ้าน้องมันไม่มันไม่ฮึไม่อือมันเงียบแสดงว่าแต่งไม่ได้ เพราะเอาการ อนุญาตจากหญิงม่ายต้องให้พูดนะไม่ใช่นิ่ง มาพูดไปว่าไม่นิ่งก็นั่งผัดกับข้าวไม่สนใจตำน้ำพริกอยู่นั่นแหละนั่นแหละแสดงไม่เอาหรอก ถ้าเอาเนี่ยนะ <laughs> มันจะบอกว่าเออเอาจะพูดออกมาเลย เห็นไหม แต่ถ้าเกิดวันดีวันดีคืนดีปรากฏว่า หญิงม่ายคนนี้มาบอกกับพี่ชายบอกว่าเออบัง ฉันจะแต่งงานอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ใครล่ะอ๋อนี่แหละ รุ่นพี่ฉันเอง แกก็ เป็นม่ายเหมือนกัน นะภรรยาภรรยาเพิ่งเสียไป พี่ชายมีสิทธิ์จะไปคัดคงคัดค้านไม่มีเลยพี่น้องเพราะว่าถือว่าอำนาจตรงนี้ การเขาเรียกอะไรมีสิทธิ์มากในตัวของเธอมากกว่าผู้ปกครอง แต่ผู้ปกครองแต่เวลาแต่งงานแปลว่าจะไปแต่งงานกับนางด้วยกับตัวของนางเองไม่ได้ ก็ต้องไปใช้วลีที่เป็นพี่ชายนี่แหละแต่ง เห็นยัง เออนี่คือความหมายว่า เธอจะมีสิทธิ์ที่จะ มีปากมีเสียงได้มากกว่า แต่พอเป็นหญิงโสดปั๊บเนี่ย การตัดสินใจจะอยู่ที่ตัววลีมากกว่าผู้หญิงผู้หญิง ก็คืออนุญาต นะหรือไม่อนุญาตว่ากันไป ซึ่งมันก็ได้ปกติอยู่แล้วพี่น้องครับว่า ผู้หญิงเองเนี่ยจะเป็นคนไปหามาให้แต่งเนี่ยมันมันก็ค้านกับ ความเป็นจริงตรงไหนรู้ไหมเพราะว่าคนสมัยก่อนเมื่อพันสี่ร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยผู้หญิงก็ไม่ได้ไปไหนมาไหนอยู่แล้วอ่ะพี่น้องคนที่จะออกนอกบ้านไปเจอผู้คนได้เยอะที่สุดคือผู้ชาย ถูกไหมครับ อ่าเพราะสตรีเนี่ยจะ อยู่ที่บ้านเป็นหลัก เขาก็แนะนำกันพอแนะนำกันไปแนะนำกันมาก็พามาดูตัวเนี่ยประมาณนี้ แต่ทุกวันนี้พี่น้องครับมันมันโลกมันเปลี่ยนนะ กลายเป็นว่าผู้หญิงเนี่ยแหละ ไปพาผู้ชายเข้ามาบ้านแหละ เออผู้หญิงออกนอกบ้าน แล้วก็ไปเจอนู่นๆโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย อ่าบางทีบางวันต้องมานั่งฟังใช่ไหมโอ้ลูกสาวเราไปเจอผู้ชายใครมาบ้างนะคนนั้นก็จะมาขอไอ้นี่ก็จะมาขอ มันก็เลยเปลี่ยนไป ชีวิตมันก็เลยดูสลับสับเปลี่ยนกันไปนะแต่หลักการศาสนาเหมือนเดิมนะก็ต้อง เอ่อให้วลีเป็นคนที่แต่งงานนะครับ อีกหะดีษหนึ่งบอกว่า อันบิกรุ ก็คือสาวสาวโสดสาวโสดอันบิกรุเนี่ย ยสตามิรุฮาอาบูฮา บิดาของนางจะต้องขอความเห็นของนางก่อนที่จะจัดการแต่งงานให้แก่นาง แต่การขอความเห็นตรงนี้ คืออะไรคือเงียบ เงียบงงไหม คือสมมุติถ้าบอกว่าเนี่ยยอจะแต่งงานให้เธอเนี่ยกับ อ่าในกอไก่นะ เนี่ยเขามาขอแล้ว อ่า เอ่อ ไซนับว่ายังไงสมมติลูกสาวชื่อไซนับ ไซนับไม่ตอบอะไรเลยไซนับนิ่งแล้วก็อมยิ้มนิดๆนะแขแก้มชมพูชมพูนั่นแหละอนุญาต เพราะการนิ่งคือ คือการ ยอมรับนะครับ อันนี้สำหรับหญิงโสดนะใช้กรณีเฉพาะหญิงโสดอย่างเดียวเพราะการที่จะผู้หญิงอะไรพูดออกมา มันก็เป็นเรื่องที่ อาจจะเขินอายนะที่จะบอกว่า เอายอ อยากแต่งมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยมัน มันจะไม่ออกมาจากปากที่ผู้หญิงที่ ยังไม่เคยผ่านการแต่งงานนะครับ รายงานจากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่าแท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลาตุนกิฮุล อัยยะมุ หญิงที่ไม่มีสามี เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว หญิงที่ไม่มีสามีที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว จะยังไม่ถูกแต่งงานจนกว่าฮัตตายุสตะมะรอ จนกว่าจะขอความเห็นแก่นางเสียก่อน วะลาบิกรุ และหญิงสาว ที่ยังไม่ถูกแต่งงาน นะ และก็รวมถึงหญิงสาวที่ไม่เคยผ่านการแต่งงานมาด้วย คือต้องขอความ ยินยอมก่อนความเห็นชอบก่อนนะครับ ฮัตตาตุส ตะซานะ จนกว่าจะได้จะได้รับ การอนุญาต จากนางเสียก่อน กอลูยารอซูลุลลอฮ์ไกฟะอิซ นุฮา บรรดา ซอฮาบะห์ของท่านนบีก็ถามท่านนบีว่าโอ้ท่านรอซูลครับ โอ้ท่านรอซูลของอัลลอฮ์ครับ การอนุญาตของนางเป็นอย่างไร หมายถึง สาวที่นิ่งอ่ะไม่ใช่สาวที่ไม่ผ่านการแต่งงานนะ ก็แหละ อันตัสกุตา ก็คือการที่เธอเนี่ย นิ่งนั่นแหละ นะถ้านิ่งเมื่อไรก็นั่นแหละเธออนุญาต อีกรายงานหนึ่งจากคอนซา เป็นบุตรีของคีดาม บอกว่า พ่อของเธอเนี่ย อันนะอาบาฮาซาวะจฮาวะฮิยะ ซัยบุน แท้จริงบิดาของนางได้จัดการนิกะห์แต่งงานให้กับนางโดยที่นางเนี่ยเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว ฟะอะตัตรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะรัดดะนิกาฮะฮาหลังจากนั้น นางได้มาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็มาร้องเรียนต่อท่าน ท่านก็ได้ลกยกเลิกการแต่งงานนี้ คือหะดีษนี้เนี่ยเล่าโดยคอนซะคอนซะคือ คนที่ประสบกับเหตุการณ์ ย่อไปแต่ง ไปแต่งแบบไหนอะ ไปแต่งโดยที่ไม่บอกไม่จาอะไรกับลูกสาวเลย โดยถือว่าลูกสาวเนี่ยเป็น ไซยิบไซยิบคืออะไรผู้หญิงที่เป็นม่าย คือเนี่ยมันมีความเข้าใจแบบนี้เยอะนะว่าถ้าเป็นม่ายปั๊บจะแต่งให้เลย เพราะว่าม่ายนี่ใช่ไหมคงไม่เรื่องเยอะอะไรประมาณนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะ ก็เลย เห็นใครถูกใจก็แต่งไปเลย แล้วก็ไปวัดกันข้างหน้า ไม่ได้ไหมนะ หญิงม่ายก็มีหัวใจใช่ไหมเออเขาม่ายเขาก็มีหัวใจ แล้วจะให้เขามา มาเจอเหตุการณ์ซ้ำๆมันก็ไม่ดีนะไหม และผมเชื่อว่าคนที่เป็นม่ายเนี่ยผมว่าเขามีมีมี เอ่ มีเรื่องที่เขาจะต้องคัดกรองอยู่แล้ว อาจจะมีประสบการณ์น่ะที่เขาเคยผ่านมาแล้ว ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์การชีวิตเขาก็ต้องมีกำแพงของเขาแหละ ว่าถ้าเป็นแบบนี้ ไม่โอ พี่น้องเชื่อไหมว่า คนคนหนึ่งที่แต่งงานครั้งแรกและไม่ประสบความสำเร็จและก็มาแต่งงานครั้งที่สองและประสบความสำเร็จมีเยอะเลยนะ เพราะอะไรนะเพราะมันไม่มีภูมิอะไรเลย คือศาสนาเนี่ยบางทีเนี่ยเราเองก็เป็นโต๊ะครูที่บางทีแปลอะไรก็ไม่ได้อธิบายให้ครบอ่ะ เราไปแปลว่าไงนีก้าเป็นเรื่องง่าย แต่เราลืมไปว่าอย่ามักง่ายนะ ง่ายจริงง่ายในวิธีการแต่งแต่ไม่มักง่ายแปลว่าเจอใครก็แต่งไปทั่ว เห็นใคร อะไรหน่อยก็เอ้ยแต่ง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  ยังไม่ทันอะไรกันเลยยังไม่ทันรู้เลยว่าเออนิสัยใจคอเป็นอย่างไร นะ สุดท้ายมันมาลายออก เออ ไม่ได้มักง่ายพี่น้องมันต้องตัดสินใจผ่านกระบวนการในการ เลือกนะเลือกสรรคัดสรร ยิ่งคุณเลือกมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะ เจอข้อผิดพลาดก็น้อย เหมือนเราเลยพี่น้องผู้มีมาทั้งหลายเราไปตลาด บางทีมันไม่มีให้เลือกเนาะ เจอผักอยู่อันนึง เหลืออยู่กำเดียวเลย เหี่ยวไม่รู้จะเหี่ยวยังไง เหลืองด้วยหักด้วย แต่มันเหลืออยู่กำเดียวก็ต้องเอามา แต่นั่นมันเรื่องอาหารนะ กินเดี๋ยวก็ถ่ายออกไปแล้ว แต่นี่คู่ชีวิต อยู่กันตลอดชีวิต จะเอางั้นเหรอ จะเสี่ยงงั้นเหรอก็ เดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้ก็ได้นี่ พรุ่งนี้ผักก็มาส่งใหม่ แล้วมาให้ต้นเวลาหน่อย ปรากฏว่าโอ้โหสวยทั้งนั้นเลย สวยทั้งนั้นเลย นี่ได้ได้กรรมที่สวยไป ถูกไหม บางทีเนี่ย ไอ้ความรีบร้อนเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรา ขาดตกบกพร่องไปบางเรื่องในการที่ เราอาจจะไม่ได้ไม่ได้เลือกให้ดี ผมไม่ได้บอกกับพี่น้องว่า มันเป็นเรื่องยากมันเป็นเรื่องง่ายครับแต่มันต้อง เหมาะสมกันแล้วก็ตามกฎเกณฑ์ที่ศาสนาวางเอาไว้ แล้วก็ผมก็เจอนะหลายคนที่แต่งงานครั้งแรก และไม่ประสบความสำเร็จเพราะ ไม่เข้าใจชีวิตเหมือนกันเอาหัวใจนำเอาใจนำอย่างเดียวเลย ไม่ได้เอาเรื่องของ ความเป็นจริงมา ดูเลย นะโลกสวยอย่างเดียวเลยเฮ้ยมันไม่ได้หรอกเดี๋ยวแต่งไปก็ดีเองแต่งแต่งไปมันก็ดีเองไอ้ทุกวันนี้ยังไม่ดีเลยแล้วมันจะดีไหมล่ะแต่งไปเองมันจะดีเนี่ย ไอ้ทุกวันยังไม่แต่งเนี่ยมันยังไม่ดีเลยอ่ะ แล้วไปบอกว่าเดี๋ยวแต่งไปมันดีเองเนี่ย เนี่ยผมก็เลยบอกกับพี่น้องว่ามันดีสักก่อนดีกว่าไหมแล้วค่อยแต่ง เออ แล้วก็ไอ้ประเภทว่า อะไรนะเดี๋ยวมันไม่ดีไปเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็แยกกันเองพี่น้อง นี่ไม่ใช่ของเล่น เรื่องเลิกกันไม่ใช่เรื่องสนุกนะ ปัญหาที่ตามมาอีกเด็กอีกลูกๆอีกอะไรอีกบานบารนาไปหมด ดังนั้น อิสลามเราอัลฮัมดุลิลละห์ นิกะห์เป็นเรื่องง่ายแต่ต้องคัดสรรให้ดีครับนะ แล้วก็ใช้แว่นตาแบบ ละเอียดหน่อยอย่าเอาเลนส์แบบหยาบๆเอาเลนส์แบบละเอียดเลยเรื่องเนี้ยเอาเรื่องแบบละเอียดเลยต้องเอาให้ว่า ดูแล้วเนี่ย นะไอสิ่งที่มันไม่ดีไม่งามให้มันเหลือน้อยที่สุดผมบอกกับพี่น้องว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่มีหรอก ผู้หญิงเหมือนกันผู้หญิงก็เหมือนกัน ดีไปทุกอย่างก็ไม่มีหรอกครับ อันนั้นมันฮูรุนไอน์นะเชค อุซัยมินตอบเอาไว้ ถ้าดีอย่างนั้นนะนะภรรยาทำไมมีข้อบกพร่องเลยนะฮูรุนอีนแล้ว นางสวรรค์ แต่ถ้ายังเป็นนางนางทั้งหลายเนี่ยมันก็ต้องมีข้อบกพร่องบ้างแต่ เชื่อเถอะว่าข้อดีของเธอต้องมีเยอะกว่าไม่งั้นเราไม่เอามาเป็นภรรยาเราหรอก นะก็ประมาณนี้เรื่องของสิ่งที่คอนซาไป ไปร้องเรียนกับนบีและนบีก็ยกเลิกการแต่งงานเลยเพราะว่าคอนซาบอกว่ายอมไม่มาขอไม่มาปรึกษาเลยอยู่ดีๆก็พามาบอกเนี่ยสามีแต่งให้เรียบร้อยแล้วนบียกเลิกเลยแสดงว่าผู้หญิงไม่มีในอิสลามไม่มีการ บังคับให้แต่งงานต้องได้รับการยินยอมจากหลักฐานข้อนี้นะครับ วันนี้จากลาเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน